วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ เสือแม่น้ำโขง นาวินขยับจะใช้ปลายกระบอกปืน M16 เคาะประตูห้อง แต่เมื่อนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาก็ต้องยุติการกระทำดังกล่าวลง พร้อมยืนซุกกายแอบอยู่ข้างๆบานประตูห้องอย่างใจเย็น อึดใจใหญ่ๆต่อมาก็มีเสียงกลอนประตูห้องนอนจากข้างในถูกถอด แล้วต่อจากนั้นประตูห้องก็เปิดพลั่วออก ร่างโปร่งในชุดนอนของหญิงสาวเดินจ้ำพรวดตรงรี่เข้าไปในห้องน้ำด้วยท่าทางรีบร้อน เล่นเอานาวินถึงกับอดขำไม่ได้ สงสัยจะกลัวจนฉี่ราด ในขณะที่แทรกตัวเข้าไปหลบอยู่ในห้องนอนของครูสาว นาวินก็พึมพำอยู่ในใจด้วยความขบขัน เสียงอุทานของนาวินทำให้หญิงสาวหันขวับมามองด้วยความตื่นเต้นพอๆกัน แต่แล้วเธอก็ต้องหันกลับไปโดยเร็ว เมื่อนาวินใช้ปากกระบอกปืน M16 กระแทกหลังแรงๆพร้อมกับกระซิบขู่ด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง หันกลับไป อย่ามีพิรุธเป็นอันขาด บอกกับตำรวจว่าไม่มีอะไรผิดปกติ หรือเธอจะเปิดไฟทั้งบ้านให้ตำรวจดูก็ได้ แต่ขอเตือนเอาไว้ก่อนนะขืนมีลูกไม้ฉันยิงเธอแหลกแน่ๆ ข้างบนมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ เมื่อเห็นครูสาวโรงเรียนหนองบัวแสดงท่าทางลุกลี้ลุกลน เหล่าสปีกเกอร์จากกลุ่มตำรวจตชด.และทหารเรือหน่วยนปข.ก็พูดสอบถามออกมาอีกด้วยความเคลือบแคลงใจ ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะดิฉันตื่นขึ้นมาตั้งแต่เสียงปืนนัดแรกไม่มีใครผ่านมาทางนี้เลยค่ะประเดี๋ยวดิฉันจะเปิดไฟให้ดู ครูสาวเจ้าของห้องพูดพลางขยับตัวเดินผละออกจากหน้าต่าง เล่นเอานาวินต้องเบียดตัวเองหลบแสงไฟฉายที่ส่องขึ้นมาจากเบื้องล่างแล้วเดินตามครูสาวที่เขาเอ่ยชื่อว่าสุรดาไปอย่างระมัดระวัง อันดับแรกไฟในห้องนอนถูกเปิดสว่างจ้าออกมาก่อน ต่อจากนั้นก็ไฟห้องน้ำและไฟใต้ถุนบ้านก็สว่างจ้าขึ้นมาในเวลาติดๆกัน เล่นเอาห้องพักครูโรงเรียนหนองบัวสว่างสวยไปหมดทั้งหลัง ไม่มีอะไรผิดปกติ ประตูหน้าต่างดิฉันใส่กลอนเรียบร้อยหมดทุกบานค่ะ หลังจากเปิดไฟให้ตชด.และทหารเรือหน่วยนปข.ดูแล้วครูสาวเจ้าของห้องก็เดินกลับไปยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องนอนและพูดกับกลุ่มตำรวจที่ยืนส่องไฟอยู่เบื้องล่างด้วยน้ำเสียงปกติ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ขอโทษคุณครูชื่ออะไรครับ เสียงถามจากกลุ่มคนเบื้องล่างดังขึ้นมาอีก ดิฉันชื่อนาตยา นาตยาจุลมนตรีเป็นครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวค่ะ ขอบพระคุณมากที่อุตส่าห์ฝ่าสายฝนเข้ามาเตือนดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ในขณะที่กล่าวแนะนำชื่อและตำแหน่งการงานออกไป ครูสาวเจ้าของห้องพัก ซึ่งขณะนี้ก็ปรากฏว่าแท้ที่จริงก็คือนาตยาจุลมนตรี หญิงสาวที่เคยโดนผู้ก่อการร้ายไล่ยิงและเรือนนปข.ช่วยชีวิตเอาไว้นั่นเอง ก็เอื้อมมือไปดึงบานประตูห้องนอนเข้ามาปิดสนิท และต่อจากนั้นก็ค่อยๆหมุนตัวกลับมาเผชิญหน้ากันนาวิน ซึ่งขณะนี้นั่งจ้องมองอยู่บนขอบเตียงอยู่แล้วด้วยดวงตาเป็นประกาย คุณแน่ใจหรือว่าตัวเองชื่อนาตยาจุลมนตรี นาวินย้อนถามพลางเอาปืน M16 วางพาดตัก เสื้อผ้ามอมแมมไปด้วยโคลนตมเลอะเทอะผ้าปูที่นอนอันขาวสะอาด จนหญิงสาวซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวต้องปลายสายตามองดูอย่างไม่พอใจ แต่เมื่อตวัดสายตาขึ้นมามองดูหน้าของนาวินอีกครั้ง ประกายตาอันดำขลับก็บังเกิดจุดเคลือบแคลงใจขึ้นมาแวบหนึ่ง แต่มันก็เป็นชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น พอเธอตั้งสติได้ สายตาที่แสดงออกถึงความเคลือบแคลงใจนั้นก็เปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกเหมือนอย่างเดิม มือขวายกขึ้นมาทาบอก ปากก็ละล่ำละลักออกมาด้วยความหวาดกลัว คุณเป็นพวกที่ยิงกับตชด.เมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมคะ ครูเดาแม่นจังนะ แต่ครูยังไม่ได้บอกกับผมเลยว่าครูชื่ออะไร นาวินพูดพลางเบนปากลำกล้องปืนเข้าหาร่างครูนาตยาที่ยืนอยู่หัวเตียง สายตาทั้งคู่จ้องจับอากับกิริยาของครูสาวอย่างชนิดไม่กระพริบ ดิฉันชื่อนาตยาจุลมนตรีเป็นครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวค่ะ หญิงสาวยืนยันชื่อและตำแหน่งออกมาด้วยน้ำเสียงหวาดหวาด ครูคงจะเห็นหน้าผมชัดเจนและจำได้แล้วใช่ไหม ปิดไฟได้แล้วโสรดา ผมไม่ชอบแสงไฟ นาวินสั่งให้หญิงสาวที่อ้างตัวเองว่าชื่อนาตยาดับไฟ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แกล้งเรียกชื่อโสรดาออกไป เหมือนกับจะให้หญิงสาวตกหลุมพรางอยู่ในที แต่ครูนาตยาไม่ได้กระโจนลงในหลุมที่นาวินขุดล่อเอาไว้แต่อย่างใด เธอขมวดคิ้วย่น ใบหน้าบังเกิดร่องรอยความเคลือบแคลงใจขึ้นมาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ปากก็ย้อนถามออกมา ชนิดไม่มีทางที่จะจับพิรุธได้ ใครคือโสรดา ดูเหมือนคุณจะเรียกชื่อนี้ให้ดิฉันฟังทั้งสองครั้งแล้ว ในขณะที่พูด หญิงสาวก็เดินไปปิดสวิตช์ไฟในห้องดังแชะ แสงไฟในห้องมืดสนิทลง แต่แสงสว่างจากห้องรับแขกก็ยังสาดมาเป็นทางพอที่จะเห็นร่างในชุดนอนของครูนาตยาได้อย่างถนัดชัดเจน ดับให้หมด อย่ามีลูกไม้กับผมนะ ฝนต้องตกแบบนี้ไม่มีใครยินเสียงปืนผมแน่ๆ นาวินพูดขู่ออกไปอีก พร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นจากขอบเตียง ต่อจากนั้นก็ถือปืนเดินตามครูนาตยาไปที่สวิตช์ไฟนอกห้องนอนด้วยความระมัดระวัง คุณกลัวแม้กระทั่งผู้หญิงด้วยเหรอคะ ดิฉันไม่มีอาวุธ จะมีก็แต่ไม้เรียวกับชอล์กเท่านั้น ในขณะที่เดินไปปิดสวิตช์ไฟนอกห้องครูนาตยาก็เปรยออกมาเหมือนกับจะเหน็บนาวินอยู่ในที พอไฟมืดสนิททั้งบ้านนาวินก็ดึงร่างในชุดนอนของครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวเข้ามากอดเอาดื้อดื้อ เล่นเอาครูนาตยาถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจเอ๊ะคุณทำแบบนี้ทำไมล่ะคะ โสรดา คุณคือโสรดาผู้หญิงที่ผมนึกถึงอยู่ทุกลมหายใจแน่ๆอย่าโกหกผมต่อไปอีกเลยครับ ในขณะที่แนบจมูกลงไปกับซอกคอของครูนาตยา นาวินก็พึมพำออกมาเหมือนกับจะตัดพ้ออยู่ในที ดิฉันไม่ใช่โสรดาดิฉันชื่อนาตยาจุลมนตรีเป็นครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวโธ่อย่ารังแกดิฉันแบบนี้สิคะดิฉันอุตส่าห์ที่หลบซ่อนกับคุณน่ะขณะนี้ตชด.คงจะไปไกลแล้วคุณกลับไปเถอะค่ะประเดี๋ยวสว่างแล้วเพื่อนๆครูที่อยู่ถัดไปจะมาเจอเข้า ครูสาวปฏิเสธด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่าตัวเธอไม่ใช่โสรดา และในขณะเดียวกันเธอก็ขอร้องให้นาวินออกไปจากห้องพักของเธอด้วยน้ำเสียงน่าสงสาร กลิ่นตัวแบบนี้รูปร่างแบบนี้ผมเคยสัมผัสกับมือมาแล้วแทบทุกตารางนิ้วโสรดาคุณลืมเหตุการณ์ในป่าช้าร้างหาดคำได้ลงคอเชียวหรือครับ แทนที่นาวินจะเชื่อฟังเขากลับลวนลามร่างกายของครูนาตยามากขึ้นกว่าเดิม ทั้งปากทั้งจมูกสูดความหอมไล่เดี่ยไปตามใบหน้าของผู้หญิงซึ่งเขาคิดว่าเป็นโสรดาอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ มือที่โอบกอดอยู่ก็ควานสเปะสปะไปทั่วร่างปากก็พึมพำออกมาไม่ขาดระยะเล่นเอาครูสาวถึงกับตัวงอเป็นกุ้งมือทั้งสองปิดป้องเป็นพัลวันแต่ก็ไม่สามารถจะทานพละกำลังอันแข็งแกร่งของนาวินได้ ร่างในชุดนอนเซหลุนหลุนไปชนกับฝาผนังและรูดลงกับพื้นในลักษณะกอดประคองกันอยู่แบบนั้น เผลอแผลบเดียวชุดนอนบริเวณหน้าอกก็ถูกปลิ้นออกจนกระทั่งมองเห็นโนมเนื้อซึ่งปราศจากยกทรงขาวเนียนอยู่แค่เอื้อม โอ๊ยอย่าทำแบบนี้สิคะโอ๊ยตายแล้ว ครูนาตยาอุทานฟังไม่ได้สับเมื่อนาวินฟุบใบหน้าลงไปบนทรวงอกอันเต่งตึงนั้น และพอความรู้สึกของตัวเองบอกว่าติ่งเนื้อยอดบนสุดของโนมเนื้อข้างหนึ่งโดนไรฟันของชายหนุ่มแปลกหน้าเม้มเอาไว้เท่านั้นครูสาวก็ถึงกับคลางออกมาอย่างอ่อนอกอ่อนใจ โสไม่ต้องโกหกผมหรอกครับ ไม่มีผู้ชายคนไหนจะจำกลิ่นกายของผู้หญิงที่เคยมีอะไรๆกับตัวเองไม่ได้ กลิ่นแบบนี้ผมนึกถึงทุกลมหายใจเข้าออก คิดว่าชาตินี้คงจะไม่เจอโสอีกแล้ว ผมคิดถึงโสมาก นาวินเงยหน้าขึ้นพูดกับครูนาตยาและฟุบลงไปคลึงเคล้าทรวงอกต่อไปอีกด้วยความย่ามใจ เล่นเอาครูสาวถึงกับบิดตัวเป็นเกลียวขึ้นมาทันควัน โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยทำไมรังแกดิฉันแบบนี้ล่ะคะพอเถอะค่ะโอ้ยโอ๊ย พอเจอลวดลายขบเมมและทารกดูดขวดนมของนาวินเข้าเท่านั้น ครูนาตยาจุลมนตรีก็ถึงกับอุทานออกมาฟังไม่ได้สับ เมื่อที่ปิดปล้องผลักใส่ตั้งแต่ครั้งแรกยกขึ้นตะปบขยุ่มผมที่เปียกน้ำของนาวินอย่างไม่รู้สึกตัว ถ้าสังเกตดูอย่างเผินๆก็อาจจะมองไปในรูปหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวเกิดอารมณ์เผลอไผลจนกระทั่งต้องยกมือขึ้นตะปบทรงผมอันยาวเป็นกระเซาะของนาวินเอาไว้แน่น แต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะแทนที่ครูนาตยาจุลมนตรีจะโอบกอดศีรษะของนาวินเอาไว้แนบแน่นเหมือนกับหญิงสาวที่มันเกิดอารมณ์ดื่มด่ำในรสชาติของกามอารมณ์ทั่วไป เธอกลับดึงปลอยผมของเขาแรงๆด้วยเจตนาเหมือนกับจะให้มันหลุดออกมาอยู่ในทีถ้าเป็นวิกผม เหมือนกับจะรู้ทันทั้งที่นาวินซุกใบหน้าลงฟอนเฟ้นทรวงอกของครูนาตยาอย่างเมามัน นาวินซึ่งพบกับความผิดสังเกตดังกล่าวเข้าอย่างบังเอิญ ก็มีสติดีพอที่จะใช้มือทั้งสองขึ้นมากดทับมือของครูสาวเอาไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างแน่นตึก ต่อจากนั้นก็อาศัยจังหวะและพละกำลังที่แข็งแรงกว่าดึงมือของหญิงสาวลงไปวางอยู่ข้างๆชายโครงแล้วใช้ปลายข้อศอกกดทับท่อนแขนทั้งสองข้างตึงกับพื้นเอาไว้เล่นเอาครูสาวไม่มีทางจะขยับเขยื้อนแขนขึ้นมาแสดงอะไรต่ออะไรได้อีกไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ครูนาตยาดิ้นจนชุดนอนลุ่ยออกไปอย่างน่ากลัวและพอร่างกายท่อนล่างของนาวินซึ่งขณะนี้ไม่รู้ว่ากางเกงอันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนและโคลนตมถูกถอดออกไปจากตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ประกบทาบลงมาบนเนื้ออันนุ่มนิ่มของเธอเท่านั้น ครูใหญ่โรงเรียนหนองบัวก็ถึงกับร้องครางออกมาเนื้อเสียงกระเส่ากระเส่า โปรดเถอะอย่าทำแบบนี้กับดิฉันเลยค่ะ คืนนั้นท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญเหนือหลุมศพในป่าช้าร้างหาดคำคุณก็ปรามผมแบบนี้เหมือนกันแต่แล้วคุณก็ยอมผมแต่โดยดีคุณสุรดาคุณจะโกหกผมไปทำไมกันครับ นาวินพระเลี้ยมฝีปากออกจากติ่งเนื้อบนยอดทรวงอกและพูดเหน็บหญิงสาว สายตาทั้งสองจ้องจับใบหน้าของครูนาตยาซึ่งหลับตาพิมพ์อยู่แค่เอื้อม ปากก็พูดต่อไปอีกด้วยท่าทางเป็นต่อ ลืมตาขึ้นมามองหน้าผมสิครับถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ และก็ดูเหมือนจะยังไม่ทันจะขาดคำพูดของนาวินด้วยซ้ำไป ก็มีแสงไฟฉายส่องมาเป็นทางผ่านรอยแตกของผนังห้องเข้ามา มองเห็นถนัดตา และพร้อมๆกันนั้นก็มีเสียงตะโกนของผู้หญิงและผู้ชายฟังไม่ได้สับอยู่เบื้องล่าง ครูครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ครูใหญ่คะเป็นอะไรหรือเปล่าคะพวกเราเป็นห่วงจึงชวนกันมาดูเปิดหน้าต่างหน่อยสิคะ พวกเพื่อนๆครูของดิฉันพวกเขาคงเป็นห่วง ดิฉันบอกคุณแล้วก็ไม่เชื่อดิฉันชื่อนาตยาจริงๆค่ะ เมื่อเห็นใบหน้าของบุรุษลึกลับซึ่งจ้องมองหน้าเธออยู่แค่เอื้อมพระลุกขึ้นไปนั่งและเอื้อมมือไปคว้าปืน M16 มากระชับถือไว้ตามสัญชาตญาณระวังภัย หญิงสาวชุดนอนลุ่ยออกไปจากตัวก็ผุดลุกขึ้นมานั่งด้วยความดีใจ ปากก็ละล่ำละลักออกมาด้วยน้ำเสียงแจ่มใสกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ตอบพวกครูออกไปเดี๋ยวนี้ว่าไม่มีอะไร อย่าเล่นลูกไม้นะ ขืนมีผมยิงไส้แตก แทนที่จะสนใจในคำพูดของหญิงสาวบุรุษลึกลับกลับออกคำสั่งให้ครูนาตยาร้องบอกเพื่อนๆครูลงไปว่าข้างบนไม่มีอะไร และในขณะเดียวกันนาวินก็กระแทกลำกล้องปืนเข้าไปที่หน้าท้องของหญิงสาวซึ่งมีเพียงบิกินี่ตัวเดียวแรงๆเหมือนกับจะย้ำคำพูดให้เห็นจริงเห็นจังค่ะค่ะ ครูนาตยารับปากด้วยน้ำเสียงหวาดหวาดแล้วใช้มือควานหาชุดนอนซึ่งโดนบุรุษลึกลับถอดทิ้งอยู่ข้างๆตัวอยู่ไปมา แต่นาวินเอื้อมมือไปคว้าเอามาถือไว้เสียก่อนครูนาตยาก็เลยต้องลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างห้องนอนในสภาพเปลือยครึ่งตัวโดยมีนาวินเดินถือปืนและชุดนอนตามไปติดๆหน้าต่างห้องนอนถูกเปิดออกอีกครั้งและพอเห็นทัศนียภาพเบื้องนอกที่เริ่มจะสว่างขึ้นบ้างแล้ว นาวินก็อดที่จะใจฝ่อไม่ได้ และยิ่งฝนเริ่มจะเบาบางลงนาวินก็มีท่าทางกระสับกระส่ายขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณค่ะดิฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะขอบคุณมากที่อุตส่าห์เป็นห่วง เสียงครูนาตยาที่ตะโกนแจ๋วแจ๋วบอกพวกข้างล่างทำให้นาวินหายใจทั่วท้องขึ้น นี่เพิ่งจะ 5:00เท่านั้นนะครับครูยังมืดอยู่เลยอ่ะประเดี๋ยวไอ้พวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มันย้อนกลับมาที่นี่อีกมันจะยุ่งนะครับจะให้พวกผมขึ้นไปเป็นเพื่อนหรือเปล่า เสียงเพื่อนครูผู้ชายตะโกนถามขึ้นมาอีก ครูนาตยากลายเป็นคนติดอ่างขึ้นมาอย่างกระทันหัน คำพูดที่โต้ตอบเพื่อนครูตะกุกตะกักจนนาวินที่ยืนถือปืนคุมเชิงอยู่ข้างๆต้องกระแทกลำกล้องปืนเข้าไปที่ชายโครงแรงๆจนหญิงสาวต้องยุติคำพูดที่จะพูดต่อไปเป็นปลิดทิ้ง และพร้อมกับหันหน้ามาดูนาวินแวบหนึ่งแต่ก็ต้องหันกลับไปทันควันเมื่อแสงไฟฉายเบื้องล่างสาดขึ้นมากระทบของดีนาวินซึ่งยืนแก้ผ้าถือปืนอยู่ข้างๆเขาอย่างถนัดถนี อุ๊ย นาตยาอุทานเพราะกับหน้าแดงซ่านขึ้นมาอย่างไม่รู้สึกตัว บอกเพื่อนคุณให้กลับไปเร็ว นาวินตวาดนาตยาออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนฉุน เกือบสว่างแล้วนี่คะไม่ต้องเป็นห่วงดิฉันหรอกค่ะดิฉันขอนอนอีก2 ชั่วโมง เมื่อคืนตรวจข้อสอบจนดึกขอตัวนะคะ เมื่อโดนขู่ด้วยปืนครูนาตยาก็จำจะต้องพูดตัดบทเพื่อนครูเหมือนกับจะยุติการสนทนาอยู่ในทีและพร้อมกับดึงบานหน้าต่างงับเข้ามาตามเดิม ขอบคุณมากโสที่ไม่มีลูกไม้กับผม นาวินกล่าวขอบคุณครูนาตยาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลขึ้นกว่าเดิม แต่หญิงสาวไม่ยอมหันหน้ากลับยังคงยืนหันหลังให้นาวิน นิ่งเหมือนกับจะคิดอะไรอยู่ในใจ โสคงจะเกลียดหน้าผมมากใช่ไหมครับแม้กระทั่งพูดก็ไม่ยอมมองหน้าผม เมื่อเห็นหญิงสาวยังคงยืนหันหลังนิ่งเฉยอยู่นาวินก็พูดเปรยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงน้อยใจ ดิฉันบอกคุณแล้วว่าดิฉันชื่อนาตยาจุลมนตรีไม่ใช่โสรดาที่คุณพร่ำถึงอย่างเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ในขณะนี้ และในชีวิตฉันก็ไม่เคยยืนพูดกับผู้ชายแก้ผ้าอย่างคุณด้วย เอาสิคุณมีปืนอยู่ในมือแล้วนี่จะข่มขืนและฆ่าดิฉันทิ้งก็ได้ อีกครึ่งชั่วโมงท้องฟ้าก็จะสว่างแล้วถ้าอยากประพฤติตัวเป็นชาวนากับงูเห่าเหมือนนิทานอีสปก็เอา ทั้งๆที่ยืนหันหลังพูดครูนาตยาก็ยังใช้วาจาที่ทำให้นาวินต้องนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ ผมคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ชื่อโสรดาจริงๆ เมื่อคุณอ้างว่าเป็นครูนาตยาจุลมนตรี ผมก็ไม่มีทางที่จะโต้เถียง นอกเสียจากคำว่าขอโทษ แต่ก่อนจากกันน่ะผมขอกางเกงลิงครูเป็นที่ระลึกเพราะในอดีตกางเกงลิงของผู้หญิงที่ชื่อโสรดาทำให้ผมต้องหนีหัวซุกหัวซุนอย่างไร้แผ่นดินมาแล้ว ขอโทษนะครับ พอสิ้นคำว่าขอโทษครูนาตยาจุลมนตรีก็ใจหายวาบเมื่อความรู้สึกบอกกับตัวเองว่าบิกินี่ตัวกระจิ๋วหลิวที่ตัวเองสวมอยู่โดนของมีคมแหย่เข้ามาตรงสะโพก และต่อจากนั้นผ้าสามเหลี่ยมลายพลอยก็หลุดผุออกจากร่างกายท่อนล่างไปในบัดดล อุ๊ย ครูนาตยาอุทานออกมาดังๆอย่างไม่รู้สึกตัวมือทั้งสองซึ่งกอดอกอยู่ลดลงไปตะโปมโนมเนื้อตามสัญชาตญาณ เนื้อตัวร้อนวูบวาบขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนแต่แล้วก็ต้องถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเมื่อได้ยินเสียงทุ้มของบุรุษลึกลับดังแว่วๆอยู่เบื้องหลัง ครูไม่ต้องตกใจหรอกครับ เมื่อครูไม่ใช่ผู้หญิงที่ชื่อโสรดาอันเป็นคนที่ผมรักสุดชีวิตผมก็จะไม่ทำลายครูอย่างเด็ดขาด ผมไปแล้วครับโปรดอย่าหักหลังผมด้วยการแจ้งความเคลื่อนไหวให้ตำรวจรู้เป็นอันขาด ผมเป็นคนชอบทำมากกว่าพูด แต่วันนี้ที่พูดมากกว่าทำเพราะครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ผมลาละครับ บิกินี่ตัวนี้ผมขอไปเป็นที่ระลึกและถ้ามันจะมีอาถรรพ์เหมือนอย่างที่แล้วอีกผมก็พร้อมที่จะผจญกับมัน นาวินพูดพลางเดินกลับไปคว้ากางเกงขึ้นมานุ่งด้วยท่าทางรีบร้อน แล้วยัดบิกินี่ใส่กระเป๋าหลังเอาไว้ ต่อจากนั้นก็ย่องลงบันไดหลังบ้านเงียบหายไปท่ามกลางความมืดและสายฝนที่พรำๆอยู่เหมือนกับปีศาจ ภายในห้องเก็บเสียงของหน่วยงานลึกลับซึ่งพรางตัวเองอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงณบริเวณตำบลกองนางจังหวัดหนองคาย ชายวัยกลางคนสวมแว่นตาสายตาสั้นนั่งจ้องสายตาผ่านแว่นอันหนาเตอะมองดูบิกินี่ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำงานเขม็ง ริ้วรอยบนใบหน้ามีความยุ่งยากใจบังเกิดขึ้นจนสังเกตเห็นได้ชัดห่างออกไปคนละฟากโต๊ะชายหนุ่มในชุดสามล้อนั่งนิ่งเงียบอยู่ด้วยท่าทางสำรวม บริเวณท่าข้ามผาเสด็จมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ในขณะที่ใช้ใบมีดโกนเคลียร์บิกินี่อยู่ไปมา ชายวัยกลางคนก็เอ่ยถามสามล้อมาด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน ตั้งแต่รัฐบาลสั่งเปิดพรมแดนประชาชนฝั่งโน้นก็ข้ามมาค้าขายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าครับผม ชายในชุดสามล้อตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม พวกพ่อค้าอย่างเดียวเหรอ ชายวัยกลางคนย้อนถามออกมาอีกอาจจะมีคนของฝ่ายตรงข้ามปลอมแปลงเข้ามาบ้างแต่พวกเราพยายามเต็มที่แล้วก็จับพวกมันไม่ได้สักที ทุกคนมีเอกสารและใบข้ามถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง สามล้อตอบออกมาอีกด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ผู้การเพชรภูพานโดนฆ่าตายที่หลังบริษัทรถทัวร์ ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นมาอีกและก็ดูเหมือนยังไม่ทันจะขาดคำได้ซ้ำไปสามล้อก็สอดขึ้นมาทันควัน แต่ผู้ชายที่ตายในชุดเครื่องแบบทหารเรือของผู้การเพชรภูพานไม่ใช่ผู้การเพชรนี่ครับ นั่นคือข้อเท็จจริงที่พวกเรารู้กันเองภายในหน่วยสืบราชการลับ แต่ข่าวที่ปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับขณะนี้ เรือเอกเพชรภูพานโดนลอบฆ่าตายและฆาตกรก็ได้ตัดศีรษะเอาไปด้วยอย่างโหดเหี้ยมทารุณ ชายวัยกลางคนซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่เปิดเผยแล้วว่าตำแหน่งของเขาก็คือหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับของกองทัพเรืออธิบายขึ้นมาด้วยสีหน้าราบเรียบ มือข้างที่ถือใบมีดโกนชนิดมีด้ามยกขึ้นกรีดเอาตะเข็บข้างของบิกินี่ตัวที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างระมัดระวัง เล่นเอาชายในชุดสามล้อต้องจ้องเขม็งอย่างชนิดแทบจะไม่หายใจเลยทีเดียว พอตะเข็บหลุดออกจากกันเศษผ้าบิกินี่ซึ่งเย็บประกบกันเอาไว้ก็แยกออกเป็นสองชิ้น เผยให้เห็นเศษผ้าด้านในเป็นสีขาวมีตัวอักษรภาษาลาวเขียนด้วยหมึกดำปรากฏอยู่อย่างถนัดชัดเจน เอกสารจากบิกินี่ตัวแรกเราก็ถูกหลอกให้เรือนปข.ออกไปโดนรุมกินโต๊ะที่หาดดอนแตง บิกินี่ตัวนี้จะโดนหลอกอะไรอีกก็ไม่รู้ ในขณะที่จ้องอ่านข้อความภาษาลาวบนเศษบิกินี่ ชายวัยกลางก็พึมพำออกมาเบาๆเหมือนกับจะเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้สามล้อฟัง หัวหน้าได้บิกินี่มาจากไหนครับ ชายในชุดสามล้อเอ่ยถามด้วยความสนใจ จากสายลับมือดีของเราคนหนึ่งที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือส่งมาทำงานโดยตรงจากกรุงเทพ ถึงแม้แต่ผมก็ไม่เคยเห็นตัวเขาเลย ทราบแต่หมายเลขรหัสประจำตัวเขาเท่านั้น หัวหน้าสืบหน่วยราชการลับกองทัพเรือประจำจังหวัดหนองคายเอ่ยถึงประสิทธิภาพการทำงานของสายลับนิรนามด้วยความภาคภูมิใจ หมดธุระของผมแล้วใช่ไหมครับ ชายในชุดสามล้อเอ่ยถามแล้วเมื่อเห็นชายวัยกลางคนพยักหน้าเขาก็พาตัวเองออกมาจากห้องเก็บเสียงดังกล่าว พลางหันไปยิ้มให้กับชายฉกรรจ์ 3-4 คนที่นั่งอยู่หน้าห้องนิดหนึ่งต่อจากนั้นก็ลงจากบ้านมาขี่สามล้อกลางเก่ากลางใหม่ปั่นออกไปด้วยมาดของสามล้อรับจ้างที่แนบเนียนจนไม่มีใครจับพิรุธได้ พอชายในชุดสามล้อออกจากห้องทำงานไปเรียบร้อยแล้วหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับก็ถอดแว่นสายตาออกมาเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ ต่อจากนั้นก็สวมกลับเข้าไปตามเดิมและหยิบเศษผ้าซึ่งมีตัวอักษรภาษาลาวขึ้นมาอ่านอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ ก็พึมพำออกมาเหมือนกับจะพูดกับตัวเอง เอ๊ะ คราวนี้ไม่เหมือนอันแรกฮะไม่ใช่จดหมายถามเรื่องสินค้าแต่เป็นตัวอักษรหมายเลขเต็มพืชไปหมดถึง10ตัวเลย 03 40 24 19 78และนอกจากนั้นก็ยังมีตัวอักษรลาวกำกับเอาไว้ว่า แทง2ตัวล่าง เริ่มตั้งแต่03จนกระทั่งถึง78ตัวละ 2,000 บาท งวดนี้ออกแน่ๆฤาษีหนวดแดงแห่งภูเขาควายเป็นคนให้มา ไอ้ห่านึกว่าอะไร แท้ก็เป็นจดหมายสั่งให้แทงหวยใต้ดินนั่นเอง สองสามประโยคสุดท้ายหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับกองทัพเรือประจำจังหวัดหนองคายบ่นพึมพำออกมาพร้อมกับจัดการลอกตัวเลขเอาไว้บนกระดาษบันทึกของตัวเองด้วยความตื่นเต้น ต่อจากนั้นก็รวบรวมเศษบิกินี่บรรจุลงในซองเอกสารสีน้ำตาลแล้วจัดแจงตีตราประทับด้วยคลั่ง พอเสร็จก็กดกริ่งเรียกชายฉกรรจ์ที่อยู่หน้าห้องเข้ามาพลางออกคำสั่งเรื่องเสียงห้วนห้วน เอาเอกสารนี่ไปส่งที่กอรมน ที่เหลือออกตรวจตาตามริมแม่น้ำโขงด้วยไปได้ ท้ายคำสั่งว่าไปได้ที่เหมือนกับจะตัดบทอยู่ในทีทำให้ชายฉกรรจ์ดังกล่าวต้องรีบยัดซองเอกสารใส่หน้าอกเสื้อแล้วผลุนผันออกไปจากห้องด้วยท่าทางรีบร้อน ท่ามกลางความมืดมิดและสายฝนที่ตกลงมาปล่อยๆมันก็เลยทำให้บรรยากาศเหนือลำแม่น้ำโขงเปล่าเปลี่ยวและเงียบวังเวงกว่าทุกๆคืน เรือนปข.หมายเลขล128และหมายเลขล125แล่นตามกันไปอย่างช้าๆมองเห็นทะมึนอยู่วางกลางแม่น้ำโขงพอเรือ PBR ทั้งสองปิดไฟมืดสนิทไปทั้งลำกระดาษเขียนข่าวที่วางอยู่บนโต๊ะของผู้บังคับการเรือนปข.หมายเลขล128ซึ่งเป็นเรือที่วิ่งนำหน้าสุดถูกไฟฉายซึ่งพลางกระจกด้วยแผ่นพลาสติกสีแดงฉายส่องดูหมายเลขที่เรียงพืชอยู่บนแผ่นกระดาษดังกล่าวเป็นครั้งที่3 03 40 24 19 78ผู้บังคับการเรือนนปข.หมายเลขล128ยศเรือเอกอ่านทวนตัวเลขบนกระดาษดังๆพร้อมกับหันไปชำเลืองดูต้นหนซึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาแวบหนึ่ง ผู้การแทงหวยใต้ดินตามตัวเลขนั้นหรือเปล่าครับ ผมสั่งลูกน้องแทงไปตัวละ200นะลงทุนไป1,000 บาทถ้าถูกได้ตั้ง 40,000 น่ะ ดีกว่าเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนของเราตั้งหลายเดือน ต้นหนซึ่งบ้าหวยใต้ดินอย่างชนิดขึ้นสมองพูดกับผู้บังคับการเรือด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นหวยใต้ดินอย่างที่ทุกคนเข้าใจซะแล้วหรอกครับ แทนที่ผู้บังคับการเรือนนปข.หมายเลขล128จะพูดเล่นหัวกับต้นหนถึงเรื่องจดหมายให้แทงหวยใต้ดินจากฝั่งลาวที่เพิ่งได้รับจากกอรมน เขากลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังจนต้นหนอดที่จะขยับมาดูหมายเลขบนแผ่นกระดาษนั้นอีกครั้งไม่ได้ 0340เนี่ยมันน่าจะเป็นกำหนดเวลานะส่วนหมายเลข24น่าจะเป็นวันที่ ผู้บังคับการเรือแยกตัวเลขหวยใต้ดินออกเป็นคู่คู่และพร้อมกับคาดการออกด้วยเหตุผลที่น่าเลื่อมใส และก็ดูเหมือนจะยังไม่ทันขาดคำด้วยซ้ำไปต้นหนซึ่งพอจะเดาอะไรต่ออะไรออกก็โพล่งขัดขึ้นมาดังๆชัดเลยผู้การไอ้ตัวเลข1978ตัวหลังมันน่าจะเป็นคริสต์ศักราชใช่ไหมครับ ถ้าถูกต้องตามที่ผู้การพูดนะมันก็น่าจะเป็นเวลา 0340 ของวันที่24คริสต์ศักราช1978ใช่ไหมครับ เอ๊ะมันก็เป็นวันนี้ไม่ใช่เหรอครับ สองสามประโยคสุดท้ายต้นหนยศเรือโทละล่ำละลักพร้อมกับยกนาฬิกาพลายน้ำบนข้อมือของตัวเองขึ้นมาดูด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ถูกต้องนี่ก็เป็นเวลา 03:00 แล้ว ยังเหลืออีก40 นาทีก็จะถึงเวลานัดหมายผมเข้าใจว่าตัวเลขหวยใต้ดินน่าจะเป็นรหัสการนัดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งของพวกลาวแดง ผู้บังคับการเรือนปข.หมายเลขล128กล่าวออกมาด้วยความมั่นใจ ฤาษีตาแดงแห่งภูเขาควายเป็นผู้ใบ้หวยชัดเจ๋งเลยผู้การริมฝั่งของด้านภูเขาควายคือสถานที่กำหนดนัดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งของมันแน่ๆ ต้นหนซึ่งอ่านข้อความสั่งให้แทงหวยใต้ดินหมายเลขดังกล่าวตัวละ 2,000 บาทที่ปรากฏอยู่บรรทัดข้างล่างโดยอ้างฤาษีตาแดงแห่งภูเขาควายเป็นผู้ใบ้หวยซ้ำเป็นครั้งที่สอง ก็อุทานขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ผมก็คิดเช่นนั้นและหน่วยสืบราชการลับตลอดจนกอรมนก็คิดแบบเดียวกับผม เรือของเราจึงถูกส่งมาที่นี่ ผมคิดว่าริมฝั่งโขงด้านภูเขาควายจะต้องมีการนัดหมายอะไรกันสักอย่างหนึ่งแน่ๆ คราวนี้ตชด.ประสานงานกับพวกเราหรือเปล่าครับ ต้นหนย้อนถามออกมาอีก เราไม่ได้บอกเพราะกำหนดการมันกระชั้นชิดเกินไปเราใช้กำลังหน่วยคอมมานโดของนาวิกโยธินซุ่มอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว พอผู้บังคับการเรือนปข.พูดจบ หัวเรือ PBR ก็เลี้ยวโผล่คุ้งน้ำผ่านเข้าเขตภูเขาควายแล้วดับเครื่องยนต์ลอยเทงเต้งตรวจการอยู่ทั้งสองลำแพสองแพข้ามจากฝั่งโน้นมาแล้วครับผู้การ ต้นหนซึ่งใช้กล้องอินฟราเรดชนิดที่สามารถมองดูในความมืดได้ตรวจการไปที่ฝั่งลาวพึมพำขึ้นมาเบาๆพร้อมกับยื่นกล้องส่งให้ผู้บังคับการเรือด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ผู้บังคับการเรือนปข.หมายเลขล128รับกล้องมาส่องดูอยู่อึดใจใหญ่ๆก็อุทานขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ปืนใหญ่ ปืนใหญ่130 มิลลิเมตรมันเอาปืนใหญ่ข้ามแพมาสองกระบอก วิทยุสั่งให้หน่วยคอมมานโดเตรียมตัวด้วย ประเดี๋ยวหน่วยคุ้มกันมันต้องซันโวเราแน่ๆอย่าให้มันข้ามมาได้เป็นอันขาด แต่ปืนใหญ่สองกระบอกนี้ตกไปอยู่ในมือผู้ก่อการร้าย ทหารบกที่อยู่ในป่าภูพานโดนถล่มแหลกแน่ บอกนปข.หมายเลข175อย่าเพิ่งติดเครื่องรอจังหวะให้ดีๆ พอออกคำสั่งเสร็จผู้บังคับการเรือนปข.หมายเลขล128ก็ผวาเข้าไปหาปืน.05ซึ่งเป็นอาวุธหนักประจำเรือเหมือนกับจะต้องการยิงด้วยมือตัวเอง เล่นอพลประจำปืนต้องถอยหลบออกมาอย่างลุกลี้ลุกลน เสือแม่น้ำโขง